สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะมื้อนี้แม่หมูกับบ่าวเฒ่าจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาเยี่ยมพ่อเมืองลาวนะคะ พ่อเพิ่นไปหาหมอพึ่งมานะคะผู้ชม
ใส่สุดรอใส่สุดโก้ไว้มื้อนี้
ถอดเสื้อกันหนาว
<laughs> มื้อเช้าใส่เสื้อกันหนาวไปพร้อมมาพ่อ
แม่น
เอออ่ะสวัสดีครับพ่อ
ค่ะ
พอดีว่าถอดแม่หมู
สวัสดีค่ะพ่อป้าดมื้อนี้คือรอแท้น้อมื้อนี้น้อ
อ่า
ไปก็ตัดผมพร้อม
เอาหยังมาให้ล่ะเอาหยังใส่ถุงให้
บักบก
ป๊าดพี่น้องเบิ่งนี่พี่น้อง
โอ้
ผู้ใดมาก็ให้หมู่บ้านเขามาขายไผ่ก็
เอฟ พุ่น
อืม
ให้หลายก็หนีเมื่อสาร
พุ่นอ่ะ
จ้ะ
คาม
อันนี้คุณแม่เพิ่นพาเด้อพี่น้องเด้อเมียพ่อเพิ่นพา
โอ้ พาดีเนาะ
ป๊าดพี่น้องมันมันนี่บ่ต้องขัวกับมันเด้อ่า
ไม่น้องสาวมาแกะกินว่าซั่น
<laughs> เอาท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวเฒ่ามากกับคุณแม่เพิ่นฝากมาเยี่ยมได้นม
ครับ
ได้นมมาเยี่ยมพ่อเพิ่นแล้วก็คุณแม่เพิ่นฝากน้ำใจมาเยี่ยมพ่อเมืองลาวน้ำแน่อันนี้ของ เอฟ ซี คุณแม่เด้อพ่อเด้อ
โอ้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
อ่า นะครับผมเพิ่นฝากมาเยี่ยมพ่อฝากบ่าวเฒ่าไปหาพ่อเพิ่นฝากเยี่ยมพ่อเพิ่นแหน่ให้เพิ่นช่วงเพิ่นเศร้าให้เพิ่นหาย
ไข้แล้วล่ะหมอว่าเออไข้
อ่ะ
ขึ้นก็หลายแล้วตาว่าซั่นแหละ
อ่ะไข้ขึ้นหลายแล้ว
แม่น
อืมได้เอายามากินให้เก่า
ยามากินคือเก่า
ยับยับมาพี่พ่อยับมาจักหน่อยเอออืม
ตาซั่นพยายามทำใจดีๆกินเทื่อเล็กเทื่อน้อยน้ำหนักเพิ่มขึ้นโลหนึ่ง
อ่า
โอ้
<laughs>
<laughs>
ไปสว่างส่องดาวนั่นห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ดไปอุดรก็ห้าสิบเอ็ดสี่เทื่อ
อ่า อ่า
ค่ะ
ไปนี่น่ะห้าสิบสองแล้วเว้ย
น้ำหนักขึ้นห้าสิบสอง
แม่นขึ้นโลหนึ่งแล้ว
อ่า เพิ่งเพิ่งมาจากโรงพยาบาลมันมาพ่อไปเอายาเพิ่งมาฮอดเนี่ย
แม่น มาฮอดก็แก้เสื้อออกมาก็มานั่งพอดีบ่าวเฒ่าแม่หมูโทรมา
อ่า แก้เสียแขนยาวออก
พอดีลูกก็เมื่อ
อืม อืมเอาท่านผู้ชมคือเป็นสีมืดๆนะพ่ออืมเอา
อืม
กินข้าวแซ่บแล้วนะพ่อเนาะ
แม่นกินได้ต้มจืดยายต้มจืดไว้ให้
อ่า ต้มจืด
แม่นว่างั้นบัดลูกเอาข้าวเจ้ากับแกงส้มบักนัดมาให้
อ่า
เจ้าไปงุ้นขุดเอียงอยู่โพ้นว่าจะเอาตะแคร่ไปไว้พุ่น
อ่า
โอ้ ไปเสริมเย็นอยู่พู้น
แม่นในฮ่มพุ่น
ค่ะ
ฝันดีบ่ล่ะพ่อ
ฝันแต่ได้สองคืนแล้วฝันพ่อนอนอยู่นี่แล้ว
เออ
แดดมันใกล้สิเบิดแล้วล่ะ
อืม เอาพ่อยับมาทางพี่มันมืดพี่พ่อยับมาหาผมพี่ใกล้ๆผมเออเออ
ฝันเห็นแต่เฒ่าพ่อมา
ฝันเห็นแต่พ่อมา
แม่น
พ่อของพ่อนี่บ่
แม่น
อืม
หำหำซั่นกูเก็บเงินอีคำได้ห้าสิบบาทมึงอย่าบอกมันเด้อว่าซั่น
เออ เออ
แล้วเลยย่างไปพุ่น
อืม
คราวเดี๋ยวยายคำมาแล้วว่าเฒ่าเงินก็เหียห้าสิบบาท
เออ
<laughs> ฮู้เมื่อบาดนี้พอดีลูกชายมาพอดี
ฝันว่าเก็บ อืม
เอ้ากูคือฝันจั่งซี้
ฝันเห็นเถาพ่อ
แม่น
แล้วเก็บเงินได้ห้าสิบบาท
แม่น
อืม
กูเก็บเงินอีคำได้ห้าสิบบาท
เออ
คราวเดี๋ยวยายคำออกมาว่าเงินก็เหียห้าสิบบาทเหียไส
เอ อยายค่ำนี่ก็คือเมียของพ่อเพิ่นเด้อเมียอ่าเมียพ่อเพิ่นอืม
เมีย ยายคำ
อืมฝันจำนี่บ่พ่อ
แม่น
อืมอืม
บัดนี้มาเมื่อคืนนี่ไปออกจากห้องพระไป
อ่า
สวดมนต์แล้วออกมา มานั่งเบิ่งมวย
อืม
มานอนบัดนี้
อืม
นอนไปแล้วฝันเห็นเรือนหลังกำแพงอ้อมอยู่หน้า
เออ
ทางเข้านี่นะ
เออ
จัดงานศพ
อืม
นี่ละน้องผู้นี้เนี่ยได้ว่าลุงกวางขอยืมเงินจักสี่สิบบาทเนี่ยว่าซั่น
อืม ยืมอยู่ไส
ยืมอยู่เรือนงาน
ยืมยืมอยู่เฮียนงานศพ
แม่น
อืม
พ่อก็เลยจกให้มันเป็นเงินเหรียญ
อืม
เปิดเงินเหรียญสี่สิบบาทอีหลีพ่อวางไว้ในตู้เพลงน่ะ
อืม อื
<laughs> เงินห้าสี่เหรียญเงินสิบสองเหรียญ
ม เออ ฝันว่าเขายืมเงิน
แม่น
เออ อยู่เฮียนงาน
แม่นอยู่เรือนงาน
อืม
คนกินข้าวแหน่จั่งใดคนนอนกันแซวๆอยู่นั่นนะ
เออ คนเต็ม
แม่น
อืมแต่ว่าเป็นงาน
เป็นงานศพ
เป็นงานศพ เออ
บ้านเลขที่เขาเจ้าก็บ้านเลขที่สี่สิบ
เอา
อ๋อ
บ้านเลขที่สี่ศูนย์
อืม
บ้านเลขที่กับสี่ศูนย์
แม่น
ตรงกัน เขายืมเงิน เขายืมเงินอยู่
ยืยืมอยู่เรือนงานพู้นสี่สิบ
อยู่งานนะบ่พ่อ ยืมเงินอยู่งานสี่สิบ
แม่น
เอาจะบ่สี่ศูนย์บ่ล่ะพ่อ
พ่อเลยว่าบ้าหา
สี่ศูนย์ห้าศูนย์บ่ล่ะพ่อ
หรือถ้าพ่อสิบังไว้บ่
เออ
คนตายผีบอกหนคนบอกขึ้นนั่นนะ
เออ อาจเพิ่นอาจจะมาลดลงหาศูนย์เหลือสี่ศูนย์เออ
แม่น แต่ว่ากันไว้ก็ดีคือกันห้าศูนย์เพราะว่าฝันเห็นเลายามใดมันเป็นศูนย์โลดห้าศูนย์โลด
หา เป็นศูนย์หนบ่
แม่นคันฝันเห็นแต่พ่อยามใดเป็นห้าศูนย์สี่ศูนย์ไปโลด
อืม เออ อืม เอาเฒ่าพ่อนี่ตอนที่เพิ่นเสียเพิ่นอายุเท่าใดแล้วพ่อ
หกเอ้อเจ็ดสิบหกปี
เจ็ดสิบหกปี
แม่น
เฒ่าพ่อพ่อเจ็ดสิบหกปี
แม่นตายพ.ศ. ห้าสิบ <laughs> แม่น
พศห้าสิบเพิ่นเสียพศห้าสิบพอดี
อ้าว ก็ตรงกันอีกเนาะ
อืมตรงกันกับห้าศูนย์
ตรงกันอีก
กับยืม กับ อันเก็บเงินได้ห้าสิบ
เออ
เออ
เพิ่นอายุเจ็ดสิบหกเด้อพี่
อ๋อ
เจ็ดสิบหก
น้องเด้อ พ่ออายุจักปีพ่อ
ฮะ
พ่อ
พ่อนี่เจ็ดสิบแล้วนี่
พ่อเจ็ดสิบแล้วบ่ปีนี่
แม่นเข้าเจ็ดสิบแล้ว
อ่าปี เอาเข้าแล้วบ่พ่อไอ้คือว่าหกสิบเก้าเข้าเจ็ดสิบแล้วบ่
เข้าแล้วเดะ ครับเข้าแล้ว
อืมพ่อเกิดเดือนใด
เดือนใดน้อพ่อ
เกิดพศใดพ่อเกิดพศใด
พ.ศ. เก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้า
เออเก้าเก้า
สองสี่เก้าเก้า
ค่ะ
อืม
กับ
นี่ส่วนเขาเจ็ดสิบนี่
เท่าไหร่
ที่สิเข้าเจ็ดสิบ
หกสิบเก้า
เออ
ค่ะหกสิบเก้าจะเข้าเจ็ดสิบ
เออหกสิบเก้า
หกสิบเก้าจะเข้าเจ็ดสิบ
แม่น
ค่ะ
อืมหกสิบเก้าจะย่างเจ็ดสิบด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เอาถ้าสามตัวจะตีเป็นตัวใดแล้วพ่อ
เอาเก้าใส่เนี่ยเออ
เอาเก้าใส่ ฝันเห็นพ่อ
เห็นพ่อ
ผู้เฒ่า
เราก็เฒ่าแล้ว
อืม เฒ่าแล้ว ถ้าเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
อื ม เออ ฝันเห็นเล่าแล้วเก็บเงินได้ห้าสิบ
แม่นจนสะเดิดเนาะ
เออ
บ่เคยนอนเว้นหลับปานนั้นจักเทื่อมีแต่อยากนอน
นอนอยู่นี่
นอนอยู่นี่
เออ
พ่อก็หัวหันไปทางนั้นแดดแดดมันยังส่ำนี้ล่ะมันก็สิเบิดแล้ว
เออ อืม
มันก็อุ่นบาดนี้
เออ เออ อืม
ยายไปเก็บบักบกกับหมอข้าวจ้ำน่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
<laughs>
เอาใส่ที่พ่อ
เก้าใส่
อืมเก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์ท่านผู้ชมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เก้าศูนย์ทนตัว
เออ
อ่า เดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ท่านผู้ชมอู้บักบกสอนบักบกพี่น้อง
เนาะ
อืม
จะเป็นงาม
ไปขัว
อืมตาแข็งแล้วบ่พ่อนี่
แห้งแล้ว
อืม เอาท่านผู้ชม นับพ่อเมืองลาวด้วยพี่น้องเด้อนับมาเยี่ยมมายามมาหาพ่อเพิ่นที่เก่า นับเป็นแนวทางเด้อพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นับบ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆนะครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับพ่อเพิ่นฝันเห็นพ่อเพิ่น นะครับพ่อเพิ่นมาแล้วว่าเก็บเงินได้ นะครับเงินห้าสิบบาท นะครับ อ่าแล้วก็
เก็บได้เก็บได้ของลูกไผ่นั่นน่ะ
ของลูกไผ่
เออ
ห้าสิบท่านผู้ชม นะพ่อเพิ่นเลยว่าเอาเอาเก้าใส่ผู้เฒ่าน้ำเก้า นะพ่อเพิ่นก็ เสียหลายปีแล้วท่านผู้ชม นะครับเอาเก้าใส่
เสียเสียแต่เสียแต่ปีห้าสิบ
เสียเสียปีพศห้าศูนย์
แม่น
อืม อ่าท่านผู้ชมแล้วก็พ่อเพิ่นว่าฝันย่ำฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืนนี่
คืนวันพระ
แม่นไป
ฝันว่าไปบ้านเขาไปงาน
ไปไปไปงานศพไปใส่
เขาไปงานศพ
ไปใส่งานศพเขา
อ่า บัตรเขายืมเงิน
สี่สิบบาท
ยืมเงินสี่สิบบาท
แม่นบ้านเลขที่ผู้จัดงานก็บ้านเลขที่สี่สี่สิบ
บ้านเลขที่กับบ้านเลขที่สี่ศูนย์
แม่น
สี่สิบ อ่า
เรียกว่าเพิ่นว่ามันสิบ่ออกบ้านเลขที่ข้อยว่าทุกข้องเว้ยเด้อค่ะ
อ่า
<laughs> ก็ซื้อตัวท่านออก
บ้านเลขที่สี่ศูนย์พี่น้องพ่อเพิ่นเล่นเน้นหาศูนย์กับสี่ศูนย์ บ่าวเฒ่าตัดให้เก้าศูนย์กับเก้าหาน้ำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่า แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกับเขาตั้งแต่งวดสามเจ็ดเจ็ดสามพุ่นละ นะครับงวดที่ผ่านมา สามสี่หนึ่ง อ่า สี่สามหนึ่งพ่อเพิ่นว่า นับบ่เข้า
บ่เข้า
อ่าบ่เข้าท่านผู้ชม นะครับเอางวดนี้พี่น้องนะครับหามักหาชอบเด้อท่านผู้ชมเด้อไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ นะครับบ่มักบ่ชอบกับเบิ่งซื่อๆพ่อเพิ่นเน้นคักๆคือหาศูนย์กับสี่ศูนย์
แม่น
อ่าอันนี้บ่าวเฒ่าตัดให้ซื่อๆดอกพี่น้องเก้าศูนย์กับเก้าห้าเพราะว่าพ่อเพิ่นว่าเอาเก้าใส่ นะครับตัดให้ เอฟ ซี นำ นะพาผู้เพิ่นมัก แต่ว่าก็เน้นให้เพิ่นคือหาศูนย์กับสี่ศูนย์นี่บ่พ่อ
แม่น
อ่าเน้นสองคู่นี่
แม่นสองคู่นี่
อ่า พ่อเพิ่นก็เพิ่งมาจากหาหมอมื้อนี้อ่า ไปตั้งแต่เช้าบ่พ่อ
ไปเจ็ดโมงกว่า
เจ็ดโมงเช้า
แม่นไปฮอดไปฮอด
อ่า
นั่งอยู่ประมาณ บ่พอยี่สิบนาทีก็สองโมงเพิ่นเพิ่นเพื่อเพิ่นเช็กวันเสาร์เนาะ
อ่า
สามโมงเพิ่นเปิดคลินิก
จ้ะ
ก็ได้ได้ยามากิน
ได้ยามากิน
น้ำหนักขึ้นยูโรอีกโลนึงอยู่
ขึ้นโลหนึ่ง
อ่าตาเมื่อยบ่พ่อเดี๋ยวนี้เมื่อยบ่
เมื่อยน่ะความดันต่ำตาตานั่นถ้านั่งนานๆน่ะลุกอย่าอย่าลุกไว
อ่าค่อยๆลุก
ให้เออค่อยๆลุก
อ่า
ความดันตามันยังบ่ปกติปานใด
อ่า
ค่ะ
มันยังขาดอยู่จักหน่อยแล้วว่า
อ่า อ้าวท่านผู้ชมนะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณพ่อนะครับให้พ่อสวงให้พ่อเศร้าให้พ่อหายนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี คุณแม่เด้อนะครับเพิ่นฝากมาเยี่ยมคุณพ่อนำขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่าที่เป็นกำลังใจให้พ่อ นะครับทุกคนมันก็ว่าให้พ่อช่วงให้พ่อเศร้าให้พ่อหายนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านพี่น้องอ่ะขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ว่าดี
ครับให้โชคให้มัน
ครับพร้อมทุกทุกคน
ค่ะ
ครับพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ให้โชคให้มานำกันสุขุสุขคนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ